สวัสดีค่ะ ตุ้งติ้งค่ะ ตั๊กแตนปาทังก้าสกลนครค่ะ และก็ทางช่อง YouTube นะคะ ตั๊กแตนปาทังก้าสกลนครค่ะ อยู่บ้านตองโขบนะคะ อำเภอโคกศรีสุพรรณ จังหวัดสกลนครนั่นเองค่ะทุกคนค่ะ มื้อนี้ค่ะ ตุ้งติ้งมีเคล็ดลับดีๆนะคะ มาให้ลูกค้าเนาะ ที่เลี้ยงตั๊กแตน แล้วก็เป็นหยังตุ้งติ้ง ยามเฮาจับมากินแบบนี้ ยามเฮาเอามาทอดเนาะ เฮาเป็นหยังมันคือขมขี้แท้เนาะทุกคนเนาะ ตุ้งติ้งก็มีวิธีเลยค่ะ ง่ายๆเลยทุกคนค่ะ ซึ่งวิธีง่ายๆนะคะ ที่ตุ้งติ้งเว้าอยู่นี้นะคะ ทุกคนค่ะ ก่อนนะคะ ที่เฮาสิเก็บตั๊กแตนนะคะ ทุกคนค่ะ กะคืนนึงเนาะ สมมุติมื้ออื่นเนาะ เฮาสิเก็บตั๊กแตนเนาะ มื้อนี้เฮาก็งดเลยค่ะทุกคน งดให้หญ้า งดให้ใบตอง งดให้อิหยัง คือให้มันอดข้าวเลยค่ะทุกคนค่ะ แล้วก็ในท้องมันกะสิบ่มีขี้ขมๆเด้อทุกคนเด้อ อันนี้คือเคล็ดลับนะคะ ที่ โอ้ย ใหม่ล่าสุดนะคะ ที่เพิ่งค้นพบมาเด้อทุกคนเด้อ แต่ว่าอันนี้ที่ทุกคนเห็นในคอกนี่ตอนนี้นะคะ กับทุกคนค่ะ เพราะว่าเพิ่งฮู้เคล็ดลับค่ะทุกคนค่ะ ก็เลยยังบ่ได้ลองให้ทุกคนเบิ่งเนาะ แต่คือแบบสิสังเกตได้ว่านะคะ ตั๊กแตนตุ้งติ้งนะคะ สิ โอ้ย ตุ้งติ้งเอาให้มัน เขาฮ้องหยัง วางไข่จักรอบล่ะ ตุ้งติ้งถึงสิเก็บเนาะ ของตุ้งติ้งนะคะ สำหรับของตุ้งติ้งเนาะ กะสิเก็บไข่ประมาณสองรอบค่ะทุกคนค่ะ ซึ่งในฟาร์มอื่นนะคะ ร้านอื่นเขากะสิเก็บไข่ประมาณสามรอบเนาะ กะสิเอาให้คุ้มเลย แต่ว่าตุ้งติ้งบ่ค่ะ ตุ้งติ้งเก็บ ถ้ามันไข่แบบสองรอบแล้วแบบนี้ค่ะ ตุ้งติ้งก็สิเก็บโตขายเลยเด้อค่ะทุกคนเด้อ สิสังเกตได้เลยว่าในท้องมันนี่สิยังมีไข่แบบ โอ้ย ขึ้นเลยทุกคน คิดภาพตามเอาไปทอดแล้วแบบยำกวบลง มีไข่แบบแตกตุ๊บตุ๊บตุ๊บ โอ้ย แซ่บแฮง แซ่บแฮงทุกคนค่ะ ติดใจในรสชาติของตั๊กแตนเนาะ มันกะสิเนื้อแซ่บหั้นแหละ ทุกคนก็คือสิฮู้อยู่แล้วว่ามันแซ่บ <laughs> แก้มเรานี่ โอ้ย แฮงบักคักเลยทุกคนเด้อ นี่ ยังทันเด้อ มาตอนนี้เด้อทุกคนเด้อ โอ้ย กลืนน้ำลายก่อนเด้อบัดนี้ นี่ค่ะทุกคน เดี๋ยวตุ้งติ้งสิให้เบิ่งเนาะ นี่ โอ้ย นี่เป็นถุงบักใหญ่เนาะ พอมันหนักมันหยังแล้ว เฮาก็มาเปิดเบิ่งนี่ทุกคนนี่ ดิ้นกระเดวกระเดวกระเดวเลยเด้อ นี่นี่นี่ แข็งแรงทุกโตเลยเด้อทุกคนเด้อ แล้วก็โตใหญ่นำเด้อทุกคนเด้อ คันแม่นไผเนาะอยากได้นะคะ โตสดนะคะ กะติดต่อมาหาหนิงได้ค่ะ ตามสแกน QR code นี้ หรือว่าโทรมาก็ได้ค่ะทุกคนค่ะเนาะ ตอนนี้ก็ยังทันนะคะ เพราะว่าในส่วนของหนิงนะคะ เก็บหลายคอกเลยนะคะ ตุ้งติ้งกับเบิ่งนำเนาะ เก็บหลายคอกแฮงทุกคนค่ะ มีคู่มื้อเลยนะคะ ช่วงนี้นะคะ อันนี้นะคะ หนิงก็มาแพ็คใส่นะคะ ถุงนะคะ เพื่อที่สิไปขายให้ไทบ้านเนาะ ถุงละ 50 ถุงละ 100 แบบนี้ค่ะ เฮาสิบรรจุนะคะ ถุงละ 1 ขีดนะคะ ทุกคนค่ะ หรือสำหรับไผที่สั่งมาแบบอยากได้ถุงละ 100 เด้อ เฮากะสิสั่งให้มาได้ 2 ขีดนั่นเองค่ะทุกคนค่ะ มีแถมนำเด้อทุกคนเด้อ นี่เด้อ อันนี้เก็บไข่รอบหนึ่งก็โอ้ยคุ้มค่าเลยค่ะทุกคนค่ะ แต่อย่าลืมเด้อ เทคนิคของเฮานะคะ การเฮ็ดให้ตั๊กแตนมันบ่ขมเนาะ ยามเอาไปทอดเนาะ กะอย่าให้อันหญ้ามันก่อนที่เฮาสิจับคืนหนึ่งนะคะ ให้มันอดอาหารเลยนะคะทุกคนค่ะ เฮาบ่ต้องให้หญ้ามันเนาะ กะสิมีเนี่ยค่ะ ที่ตุ้งติ้งเฮ็ดให้เบิ่งเนาะ นี่ค่ะ ประมาณนี้ก็จับเบิ่งเด้อ มันก็สิโดดแฮงจักหน่อยทุกคน นี่ แข็งแรง แข็งแรงเลยค่ะ เอาไปทอดกิน โอ้ย ทอดมันทุกคน โอ้ ว่าแล้วก็น้ำลายแตก กลืนน้ำลายก่อน <laughs> ไทยขายก็ยาก <laughs> น้ำดีก็บ่ได้กินค่ะทุกคนค่ะ เพราะว่าหยัง เพราะว่าขายลูกค้าเบิด <laughs> มีแต่คนจอง มีแต่คนอยากได้ มีแต่คนอยากซื้อค่ะทุกคน นี่เฮาก็มาชั่งเนาะ ตามที่น้ำหนักของลูกค้าสั่งนะคะทุกคนค่ะ รอบหน้าค่ะ ตุ้งติ้งสิมีเคล็ดลับดีๆ หยังมาแชร์ก็กดติดตามไว้นะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ตุ้งติ้งนำเด้อค่ะเด้อ สำหรับมื้อนี้ค่ะ ตุ้งติ้งสิไปก่อนค่ะ ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ